นี่คือที่มามหากาพย์ของการปิดสนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมืองสรุปผู้ชุมนุมชุมนุมอยู่นอกถนนนู่นแต่ คนที่ทำให้เกิดคดีนี้ยาวนานกว่าสิบปีกลับกลายเป็นรัฐบาลนะครับในยุคสมัยนั้นที่ต้องการกลั่นแกล้งและใส่ร้ายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับว่าเป็นผู้ก่อการร้ายสุดท้ายความจริงก็ปรากฏ นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่มีการปิดสนามบินดอนเมืองปิดสนามบินสุวรรณภูมิตอนนั้นก็ถูกกล่าวหาว่าไปยึดสนามบินจนเป็นที่มาของการแจ้งข้อกล่าวหากบฏในราชอาณาจักรนะครับแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาบุกรุก แจ้งข้อกล่าวหาละเมิดพรกฉุกเฉิน
ผมเป็นชุดที่สองนะครับก็จะมีการพิพากษาประมาณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากคดีนี้เป็น คดีที่มีจำเลยเป็นจำนวนมากนะครับศาลท่านได้พิจารณาแบ่งออกเป็นจำเลยสองชุด ชุดที่หนึ่งเนี่ยพิพากษาวันนี้นะครับชุดที่สองก็พิพากษามีนาคมนะครับเป็นการต่อสู้ยาวนานถึงสิบหกปีนะครับกว่าจะมีคำการพิสูจน์ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งในเรื่องข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายผมเชื่อว่าทางทนายความ แล้วก็ทางจำเลยเนี่ย แล้วก็รวมทั้งโจทก์เนี่ยได้ ดำเนินการกันอย่างเต็มที่แล้วนะครับที่เหลือเนี่ย ก็เป็นเป็นไปตามกระบวนการที่ศาลจะได้พิจารณาพิพากษาในวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะออกมาอย่างไรก็เชื่อว่าคดีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้จบที่ศาลชั้นต้นนะครับเชื่อว่าจะต้องจบไปที่ศาลอุทธรณ์หรือฎีกาในท้ายที่สุดแต่โดยเฉพาะถึงในเวลาตอนนี้ด้วยเงื่อนไขที่ว่า เราใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ ใน รัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์เราทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ เหตุแห่งการชุมนุมทั้งการทุจริต คอร์รัปชัน การทุจริตโกงการเลือกตั้งมีขึ้นจริงๆจากคำพิพากษาศาลฎีกาในเวลาต่อมา ดังนั้นสิ่งที่เราต่อต้านนั้นเป็นไปตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเราก็คาดหวังว่าสิ่งที่เราสู้ในขณะนี้ จะได้รับการพิสูจน์นะครับเพราะว่า ตลอดระยะเวลา สิบหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยจำเลยทั้งหมดเนี่ยมีพันธนาการไปต่างประเทศก็ต้อง ประกันเงื่อนไขนะครับมีเงินประกันมาวางทำให้ขาดอิสรภาพแล้วก็ถูก สังคมเข้าใจผิดนะครับว่าเราเป็นผู้ก่อการร้ายก็ดีหรือเป็นผู้ที่กระทำความผิดแล้วก็ดีเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยกระบวนการยุติธรรมที่ดำเนินไปจนถึงวันนี้เนี่ย ก็แสดงให้เห็นว่าพันธมิตรเนี่ยเป็นฝ่ายเคารพในกระบวนการยุติธรรม เป็นกระบวนการยุติธรรม และพร้อมจะลงรับบทลงโทษทุกกรณี ในกรณีการจำคุกก่อนหน้านี้เราก็จำคุกจริงนะครับ แเราไม่เคยขอกระบวนการอื่นที่ทำให้เราได้รับอภิสิทธิ์นะครับไป ได้รับอภิสิทธิ์จนถึงขั้นไม่ติดคุกเหมือนคุณทักษิณที่ทำอยู่ในขณะนี้ก็หวังว่าจะเป็นบรรทัดฐานว่าสังคมควรจะเดินหน้าในกระบวนการยุติธรรมที่เท่ากัน ได้รับบทลงโทษที่เสมอกัน จึงจะสร้างความเป็นธรรมให้กับสังคมได้ครับ ข้อหาทั้งหลายที่ร้ายแรงไม่ว่าจะเป็นการก่อการร้าย ความผิดการขีดขวางการจราจรทางอากาศยานความผิดเกี่ยวข้องกับกฎหมายการบินท่านยกฟ้องทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น เช่นนี้แล้วก็ต้องถือว่าเป็นข่าวที่เรา ได้รับ เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเต็มที่ในชุดที่สองถูกแยกมาอีกหนึ่งคดีเพราะว่าจำเลยมีจำนวนมากนะครับอีกหกสิบเจ็ดคน ก็จะพิพากษาวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถือเป็นคดีต่อเนื่องนะครับก็จะไปฟังอีกครั้งหนึ่งว่าในจำเลยชุดที่สองนั้นมีคำพิพากษาอย่างไรอีกครั้งหนึ่ง ยังไง
รายละเอียดที่ศาลมีคำพิพากษาในวันนี้ ก็ต้องดูจากคำฟ้องของอัยการก่อน เพราะว่า อัยการฟ้องหลายหลายสิบข้อกล่าวหา เกือบร่วมยี่สิบข้อกล่าวหานะครับเช่น ข้อหา บุกรุก ข้อหาการผิดพระราชกำหนดชุมนุมโดยผิดพระราชกำหนด ในประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ข้อหาก่อการร้ายข้อหาซ่องโจร ข้อหาชุมนุมโดยก่อความวุ่นวายในบ้านเมือง นะ ข้อหาทำร้ายเจ้าพนักงานข้อหาต่อสู้ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานกักขังหน่วงเหนี่ยว ประมาณเกือบสามสิบข้อกล่าวหาสัญญาณที่ก็ รายละเอียดนี่ก็คงอยู่ในคำฟ้องแต่ทีนี้สาระสำคัญหลักๆนะครับ ประการที่หนึ่งก็คือว่า ศาลได้วินิจฉัยพิเคราะห์เอาเฉพาะประเด็นที่สำคัญอันแรกก็เลยก็คือ มองว่าการชุมนุมของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนั้นเป็นการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธ เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ หรือเป็นการชุมนุมที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายก่อความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมือง และไม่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 ปฏิบัติตามกฎหมาย ซึ่งในประเด็นนี้ศาลได้พิเคราะห์ว่าการชุมนุมของพันธมิตรนั้นเป็นการชุมนุมที่สืบเนื่องต่อเนื่องมาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภา เรื่อยมานะครับ โดยมีเจตนารมณ์และวัตถุประสงค์เดียวกันคือ การชุมนุมเพื่อคัดค้านการ แก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐบาลนายสมัครเพื่อที่จะ เพื่อที่ที่จะทำให้การกระทำความผิดของนักการเมืองเกี่ยวกับการทุจริตคอ
ในคดีนี้ยาวนานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะโดยประมาณก็ สิบห้าถึงสิบหก ปี นะฮะก็ปรากฏว่าศาลพิพากษา นะครับให้แกนนำพันธมิตร สิบสาม คนผิด เรื่องของพรบฉุกเฉิน นะครับ ผิดก็ให้ปรับเป็นเงิน สองหมื่น บาท นะครับก่อนหน้านี้แกนนำพรรคส้มก็โดนลักษณะเดียวกันนะครับส่วนคดีกบฏในราชอาณาจักรเนี่ย ศาลยกฟ้อง นะครับสาเหตุหลักๆเพราะว่าไม่ได้ก่อการกบฏต้องการเรียกร้องไม่ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับและสาเหตุหลักๆเพราะ สมชายวงศ์สวัสดิ์ นะฮะย้าย ไปใช้สนามบิน เป็นทำเนียบรัฐบาลจึงมีการไปชุมนุมด้านหน้าแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือมีการปิดสนามบินจากใครกันแน่ เรื่องที่เป็นเบื้องหลังสำคัญเลย นะฮะและเป็นพยานปากสำคัญในคดีนี้ ก็คือประธานการท่าอากาศยาน สุวรรณภูมิและก็ดอนเมืองในสมัยนั้น ได้ให้ขึ้นให้การ ต่อศาล นะครับการขึ้นให้การต่อศาลเขายอมรับฮะ ว่าพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยไม่ได้ปิดสนามบิน นะครับพันธมิตรชุมนุมอยู่ด้านนอกถนนไม่ได้ชุมนุมในสนามบิน นะครับและเขาก็ยอมรับว่า พันธมิตรไม่ได้มีการบุกรุกแต่อย่างใด นะฮะและที่สำคัญก็คือว่าเขาเองได้รับคำสั่งจากรัฐบาลสมัยนั้น ให้ปิดสนามบินเพื่อโยนความผิดไปให้พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย นี่คือปัจจัยสำคัญและหัวใจสำคัญจากการสอบปากคำ ของประธานท่าอากาศยานนะครับ ทั้งดอนเมืองนะครับแล้วก็ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในสมัยนั้นจึงเป็นปัจจัยทำให้ทำให้คดีนี้ มีความชัดเจนมากขึ้นถึงแม้ว่าอัยการนะครับจะซักในรูปแบบไหนคดีก็ยืนอยู่บนหลักเดิมนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจ นะแกนนำต่างๆเขาสู้มาอย่างเต็มรูปแบบ นะครับไม่ใช่มีเฉพาะ แค่ สามถึงสี่สิบ คนมีทั้งหมดเกือบร้อยคนแกนนำ นะสู้กันมาสิบกว่าปีโดยไม่หนี ต่อสู้ลุงจำลองศรีเมืองนะฮะ ต้องนอนอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็ video conference พี่เทิดภูมิใจดีก็ต้องฟอกไตก็นอนอยู่ในโรงพยาบาล นะฮะหลายท่านต้องเข็นล้อมา พลตำรวจเอกประทินสันติประภพต้องเข็นล้อมานะฮะอายุเก้าสิบกว่าปีเกือบร้อยปีเข้าไปแล้ว นะครับคดีนี้ยาวนานมาก นะครับและบทสรุปสุดท้าย นะฮะ เป็นพยานปากสำคัญปากนี้ปากเดียวทำให้คดีนี้สิ้นสุดลง นะครับซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับนักดนตรีนักร้องผู้ปราศัยซึ่งจะเป็นคดีต่อตอนแรกเป็นคดีเดียวกันเขาแยกกันเป็นสองคดีเพื่อให้คดีมันไวเพราะกฎหมายในสมัยก่อนเนี่ยมันเขียนไว้ว่าถ้า ผู้ต้องหาจำเลย จำเลยคนใดคนหนึ่งเนี่ยไม่มาศาลเนี่ยก็สืบไม่ได้ทำให้คดีมันยืดเยื้อยาวนานเพราะคนเป็นร้อยมันสืบไม่ได้เดี๋ยวคนหนึ่งป่วยคนหนึ่งลาคนหนึ่งหยุดคนหนึ่งป่วยคนหนึ่งลาคนหนึ่งหยุดก็เลยสอบไม่ได้ที นะคดีนี้ยืดยาว สอบปากคำไปประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ปาก แต่ปากสำคัญที่สุด คือใครเป็นคนยึดสนามบินใครเป็นคนสั่งปิดสนามบิน นะก็ปรากฏว่าไปจบ ที่ประธานท่าอากาศยาน และคนขอให้มีการเปิดสนามบินนะในยุคนั้นนะสั่งให้มีการเปิดสนามบินคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ พลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐ นะครับหรือเสอูด ได้รับการประสานจากราชเลขาว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าสมัยนั้นมีพระดำรัสนะครับมีพระราชโองการให้เปิดสนามบินดอนเมือง จึงมีการประสานกับประธาน ท่าอากาศยานโดยพลเอกกิติศักดิ์ในสมัยนั้นยังคง ดำรงตำแหน่งเป็นข้าราชการอยู่นะก็ไปสั่งนะครับให้ประธานท่าอากาศยานเปิดและก็มีการทำพิธีร่วมกับพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ว่ามีการเปิด อย่างเป็นทางการ นี่คือที่มามหากาพย์ของการปิดสนามบินสุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมืองสรุปผู้ชุมนุมชุมนุมอยู่นอกถนนนู่นแต่ คนที่ทำให้เกิดคดีนี้ยาวนานกว่าสิบปีกลับกลายเป็นรัฐบาลนะครับในยุคสมัยนั้นที่ต้องการกลั่นแกล้งและใส่ร้ายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนะครับว่าเป็นผู้ก่อการร้ายสุดท้ายความจริงก็ปรากฏ นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชชายสูนเจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน